여러분들 안녕하세요.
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 สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันในคลิปแกะพัสดุกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พัสดุที่เราจะแกะกันคืออัลบั้มน้องดรีมค่ะเย่ก็จะเป็นในส่วนของ photobook แล้วก็ jewel นะคะโอเคค่ะถ้างั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มแกะกันเลยกล่องแรกนะคะ อันนี้จะเป็น ver photobook นะคะ ก็คืออันนี้เราสั่งมาจากร้านรอตมเนาะหรือว่า Little Min นั่นเอง ก็คือเราสั่งมา ver อัลบั้มนะคะ ซึ่งที่เราสั่งจากร้านนี้ก็เพราะว่าร้านนี้นะคะ สามารถไว้ใจได้1,000,000%แล้วก็ของแถมของร้านนะคะ ดีมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาออกมาให้ทุกคนดูนะคะว่า ร้านนี้เขาแถมอะไรให้เราบ้างเนาะ แล้วก็ระหว่างแกะเดี๋ยวเราขอเล่าอะไรนิดหนึ่งนะคะ คือตอนแรกอะเราอะตั้งใจจะสั่งแค่อัลบั้ม photobook เนาะแล้วก็สั่งแค่3บั้มนะคะ จากร้านรอตมเนาะเพราะว่าตอนนั้นอะเราไม่ได้มี main จริงจังนะคะ ก็คือจะมีแค่แจมินเนาะที่เราโดนตกจากเพลงบูมนะคะ ในท่อนไอศครีมเนาะซึ่งไม่แน่ใจว่าจะมีใครที่โดนตกแบบเราไหมเนาะนั่นแหละ เราก็เลยแบบสั่งมา3บั้มมาลุ้นการ์ดเนาะกรุบกริบอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเราก็สั่งแบบเลือกการ์ดไปนะคะ คือเป็นอัลบั้ม Chilling เนาะก็คือเป็นเลือกการ์ดแจมินไปนะคะ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ไหม แต่ว่านั่นแหละทุกคนพอระหว่างที่ SM นะคะ ปล่อยคลิป teaser อัลบั้มเนาะแล้วก็แบบพวกรูปภาพอะไรเงี้ยเราก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยโดนเจโน่และน้องอินจุนตกแล้วอะไรเงี้ยทำให้เราต้องไปสั่งอัลบั้มเพิ่มนะคะ ก็คือเราไปสั่งอัลบั้มจากร้านพีอีก2บั้มนะคะ แล้วก็ G Market อีก3บั้มเนาะจุกๆค่ะทุกคน8อัลบั้มเนาะสำหรับ photobook เพราะว่าเราอะอยากเก็บการ์ดเจโน่แล้วก็น้องอินจุนด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็มีการ์ดน้องอินจุนนะคะ แต่ว่าแจมินกับเจโน่เรายังไม่มีสักใบเลยค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะว่าเราจะได้ในวันนี้เนาะโอเค อันนี้จะเป็นของแถมนะคะ เดี๋ยวเราแยกออกมาก่อนเนาะโอเค นี่ของแถมจากร้านนะคะ ก็คือจะมีพวงกุญแจเนาะเราสั่งเป็นอินจุนเจโน่แล้วก็แจมินนะคะ อันนี้ แล้วก็มีกริปต็อกเนาะเขียนว่า Hotsauce นะคะทุกคน แล้วก็มี photocard แจมินเจโน่แล้วก็อินจุนนะคะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็มี frame card นะคะ3อันประมาณนี้ เป็นตัวละอันเลยเนาะนี่ค่ะ แล้วก็มีสติกเกอร์3แผ่นแบบนี้นะคะ ซึ่งของแถมเยอะมากจริงๆทุกคนแล้วก็น่ารักมาก ถ้ายังไงอัลบั้มหน้าเราแนะนำให้ทุกคนสั่งจากรตมนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเรามาเริ่มแกะกันที่ ver Crazy ก่อนนะคะทุกคน โอ้ยเคาะเรียกคาถานะคะ เจโน่เจมินาเชวายเชวายนาวาจุเซโยนาวาจุเซโย ขอพลังนกเขียว น้องคิวช่วยเป็นกำลังใจให้พี่ได้ แจมินและเจโน่ด้วยนะคะ ก็คือตื่นเต้นมากค่ะทุกคน โอ้ยเจโน่เจมินาเชบาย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  เรามาดูกัน ที่ โปสเตอร์ก่อนนะคะ โอ้ my god ได้น้องจีซองนะคะทุกคน นี่ น้องจีซองน้องจีซองไหนผมม่วงเนาะ โอเค photocard นะคะทุกคน โอเค หนึ่งสองสาม โอ้ my god ทุกคน โนเหลือนของเรามาอีกแล้วนะคะ โอ้ย ถือว่าเป็นผลงานที่ดีนะคะทุกคน โอเค ไปอัลบั้มต่อไปกันเลยค่ะ เป็น บอลลิงเนาะ ทุกคนคือบอลลิงอะเราอยากได้เจโน่มากๆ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 เลย ขอเจโน่ให้เราเถอะ โอเคค่ะทุกคนมาลุ้นโฟสกันนะคะ เจโน่ 감사합니다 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 ทุกคนเราได้โฟสเจโน่ โอเค ล้างไว้ทุกคน การ์ดต้องเป็นเจโน่นะคะ เจโน่ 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 โอ้ my god ทุกคน ได้น้องอินจุน เป็นอน้องอินจุนนะคะ ซึ่ง เรามีแล้วนะคะทุกคน เจโน่ เจโน่รักพี่แค่โป๊จริงๆ โอเค แล้วก็เป็นชิลลิ่งนะคะ อันนี้เรา สั่งแบบเลือกการ์ดเป็นแจมินเนาะ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้แจมินไหม โอเคค่ะ มาดูโป๊สกันก่อนเนาะทุกคน ได้โป๊สเป็นน้องอินจุนนะคะ นี่ ซึ่งอันนี้เราก็เปิดได้ไปแล้วนะคะ โอเค แล้วก็มาลุ้นการ์ดกันค่ะทุกคน เราได้เจโน่ โอ้ my god ดีใจมาก เจโน่มาโคมาวอ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดู ผลประกอบการของวันนี้กันนะคะ ว่าเราได้ใครบ้างเนาะ นี่ โห บ้านนี้ก็เจโน่รักเราแล้วนะคะทุกคน โนเหรินโนเหรินที่ดีค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีคาเฟ่ได้น้องอินจุน แล้วก็ได้เจโน่เนาะ แล้วก็เคซี่เป็นเคซี่กับบอลลิงเป็นน้องอินจุนนะคะ แล้วก็ในส่วนของชิลลิงก็จะเป็นเจโน่นะคะ เย้ โอเคค่ะ ถือว่าเรา complete แล้วนะคะ ก็ต่อไปไปแกะอัลบั้ม Jewel กันเลยค่ะ ซึ่งอัลบั้ม Jewel นะคะทุกคน จริงๆแล้ววันนี้เราอะจะต้องได้อัลบั้มจาก G Market เนาะ แต่ว่า มีปัญหาจาก การขนส่งนะคะ ก็เลยทำให้อัลบั้มน้องไม่ถึงเรานะคะ วันนี้เราจึง แกะได้แค่อัลบั้มเดียวจากร้านCity 199 นะคะทุกคนนี่ อันนี้เราสั่ง เลือกปกเป็นแจมิน แล้วก็สั่งเลือกการ์ดเป็นเจโน่ไปนะคะทุกคน เออ นั่นแหละ ก็ คือเราก็รู้แล้วแหละว่า อันนี้นะคะเราอะ น่าจะได้การ์ด AR Selfie เป็นน้องอินจุนนะคะ แล้วก็เป็น AR Clip จริงๆแล้วเราควรจะได้เป็นเจโน่นะคะ แต่ว่า ร้านเขา จัดให้ผิดเป็นน้องอินจุนนะคะ ก็เลย อาจจะต้อง ส่ง แลกไปใหม่นะคะ เพื่อให้ได้เป็นการ์ดเจโน่เนาะ โอเค เรามาแกะกันเลยค่ะทุกคน ห่อมาแน่นอยู่นะคะ ก็คือห่อดีมาก ก็เดี๋ยว ก็คืออัลบั้ม Jewel ที่เราบอกว่าเราเหลืออยู่7อัลบั้มใช่ไหมคะทุกคน ก็คือหนึ่งอัลบั้มมาจาก SM2 อะค่ะ เราได้มาแล้วเนาะก่อนหน้านี้แล้วก็เราแกะไปแล้ว เราก็เลือกปก แจมินมานะคะ ซึ่ง เราได้เป็นเซลฟี่ AR เซลฟี่เป็นน้องจุนนะคะ แล้วก็ได้ AR คลิปเป็นแจมินนะคะ ดีใจมากที่ แจมินมาหาเราสักทีนะคะทุกคน โอ้ my god อย่าให้เราต้องมาแกะอะไรแบบนี้เลย skill การแกะของเรานั้น ก็คือร้าน ห่อมาแน่นจริงๆค่ะทุกคน ยอม ยอมแล้ว โอเค นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวให้ดูอัลบั้มจาก SM2 กันเนาะว่าเป็นยังไง ของ SM2 ค่ะทุกคนเขาจะติดมาให้เลยนะคะว่าแต่ละอัลบั้มเป็นซีดีของใครนะคะ อันนี้เนาะของแจมิน แล้วก็ อันนี้เป็นหน้าปกแจมินนะคะ แล้วก็จะมี AR Selfie เนาะแล้วก็เป็น AR คลิปของแจมินนะคะ นี่ เดี๋ยวไว้ถ้า เราได้ครบแล้วเราจะมาสแกน AR ให้ดูนะคะว่าแต่ละคนเป็นยังไงเนาะ โอเค อันนี้จะเป็นของแถม จากร้านนะคะ ก็จะมี เป็น ที่คั่นหนังสือนะคะ แล้วก็เป็น photocard แล้วก็เป็น frame card นะคะ แล้วก็จะมี โปสการ์ดนะคะทุกคนแบบนี้เลย วิ้งวิ้งเนาะ อันนี้เราไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วน่าจะได้พวงกุญแจด้วยหรือเปล่า แต่ว่าก็ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค ถ้างั้นมาเปิดปกกันดูกันนะคะทุกคน ก็น่าจะได้เป็นแจมินนะคะ นี่แบบนี้เนาะ แล้วก็โปสเตอร์ ก็จะเป็นโปสเตอร์แจมินนะคะ เพราะว่า ปกใครก็จะเป็นโปสเตอร์คนนั้นนะคะ โอเคมาลุ้นการ์ดกันค่ะทุกคน โอเค นี่นะคะ ได้เป็นน้องจุนเนาะทั้งเซลฟี่แล้วก็ AR คลิป แต่ว่าอย่างที่เราบอกว่า AR คลิปจริงๆเราต้องได้เป็นเจโน่นะคะ เดี๋ยวเราต้อง ส่งไปแลกกับร้านอีกทีนะคะ อันนี้เนาะ โอเค ถ้างั้นวันนี้ก็ มี ประมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยว ถ้าเราได้อัลบั้มเพิ่มแล้วก็ จะมาแกะให้ดูกันอีกนะคะ
잘 자요.
빠빠이.
여러분 바이 바이.
여러분 바이 바 이.
잘 자요.
바이바이.
Good night.
안녕.
晚安。
밤이 왔습니다.